สวัสดีเจ้า มาเจอกั๋นแหมแล้วนะเจ้า วันนี้ป้าพิมพ์จะมาทำ หรือมาถนอมอาหารนะเจ้า พอดีญาติเปิ้นหื้อมะขามมานะเจ้า มะขามเป๋นมะขามหวาน แล้วก็สุกแล้วนะเจ้า ทีนี้เฮาจะเก็บไว้เมิน ก็บ่ฮู้จะเก็บโดยวิธีใดนะเจ้า ก็เลยกึ๊ดได้ว่าจะมาใจ๊วิธีนึ่งนะเจ้า เพื่อถนอมอาหาร เพื่อเฮาจะหื้อเก็บได้เมินนะเจ้า สมมุติถ้าเฮาบ่นึ่ง หรือเฮาบ่ทำวิธีนี้ เฮาจะเก็บได้บ่เมินนะเจ้า มะขามสุกส่วนมากมักจะขึ้นราง่ายๆ นะเจ้า เฮาก็เลยมาหา หรือมากึ๊ดว่าเฮาจะทำจาใดตี้จะหื้อเก็บได้เมิน วันนี้ป้าพิมพ์ก็เลยจะมานึ่ง นึ่งเพื่อจะถนอมอาหาร เฮาจะสามารถเก็บไว้กิ๋นได้เป๋นปี๋ๆ เลยนะเจ้า โดยตี้ว่าบ่ขึ้นรา เจ้า เดี๋ยวเฮาเตรียมลงมือทำกั๋นได้เลยนะเจ้า เฮามาเตรียมลังถึงเพื่อจะนึ่งมะขามได้เลยนะเจ้า เฮาจะนึ่งฝักสั้นๆ นี่ก่อนนะเจ้า นึ่งแต่ละครั้งนะเจ้า ถ้าเฮานึ่งในน้ำเดือด เฮาจะใจ๊เวลานึ่งแค่ประมาณ 15 นาทีนี่ก็ใจ๊ได้แล้วนะเจ้า วันนี้ป้าพิมพ์ติดเต๋าถ่านนึ่งนะเจ้า เพราะว่าเฮาค่อนข้างจะนึ่งหลายไหเลยนะเจ้า เจ้า พอเฮานึ่งได้ประมาณสัก 15 นาทีนะเจ้า ก็คือว่าสุกแล้วนะเจ้า มะขามจะได้ฮับความฮ้อนเต็มตี้แล้วนะเจ้า เดี๋ยวเฮาจะมายกลงผึ่งในถาด มะขามตี้เฮานึ่งสุกแล้วนะเจ้า เฮาจะต้องเอามาผึ่งไว้ในถาด ผึ่งไว้จ๋นกว่ามะขามจะเย็นนะเจ้า เฮาถึงจะเก็บไว้ได้นะเจ้า หลังจากตี้เฮานึ่งเสร็จแล้ว แล้วเฮาผึ่งจ๋นเย็นแล้วนะเจ้า ต๋อนนี้เฮาจะมาเก็บใส่ถุง เพื่อจะเก็บเอาไว้กิ๋นในวันต่อๆ ไปนะเจ้า เพื่อนๆ หากชมคลิปนี้แล้วนะเจ้า อยากจะทำก็ลองทำดูนะเจ้า เป๋นวิธีถนอมอาหารตี้ง่ายๆ บ่ยาก ใครๆ ก็สามารถทำได้เจ้า เจ้า แค่นี้ก็เสร็จแล้วเจ้า สามารถเก็บไว้ได้โดยตี้บ่ต้องใส่ตู้เย็นนะเจ้า เพื่อนๆ หากชมคลิปนี้แล้ว จ้วยกดไลก์ กดติดตามเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อป้าพิมพ์ทำคลิปต่อไปตวยนะเจ้า สวัสดีเจ้า